ธินกรคนึงเพียรและครอบครัวค่ะโรงทานจากสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์วันนี้เราอยู่งาน
โรงทานจากบริษัทสยามอะไหล่หนึ่งเก้าเก้าเก้าค่ะ
สมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุรินทร์นะคะก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน
โรงทานจากบานาน่าพี เอส Trading ค่ะ โรงทานจากมูลนิธิสุรินทร์สามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์จิตเต็กเสียงตึงค่ะโรงทานจากคุณนิพาพรและครอบครัวอาธิรักษ์ศิลป์ค่ะโรงทานจากโครงการบ้านทรัพย์ไพบูลย์ค่ะ
ในวันนี้นะคะ คนเริ่มมานะคะ นี่ก็จะเป็นการ บริจาคทานนะคะ นี่นะคะทุกคน
โรงทานจากท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ค่ะโรงทานจากห้างทองรัชดาค่ะโรงทานจากตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะโรงทานจากบุญเจริญพาณิชย์โรงทานคุณลัคนาเวียงคำโรงทานชัยเจริญค้าไม้โรงทานจากโรงสีชัยรุ่งเรืองโรงทานจากท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพร
ทุกๆปีนะคะ ก็จะมีการ บวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ
โรงทานจากโรงแรมทองทารินโรงทานจากโรงพยาบาลสุรินทร์และโรงทานจากคุณแม่สิริลักษณ์ค่ะ
มีนะคะโรงทานที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะที่มาเพิ่มเติมอีกหลายโรงทานให้ทุกท่านเลยนะคะ
อันนี้คือบรรยากาศโรงทานนะคะ
ในขณะนี้นะคะโรงทานแต่ละโรงทานนะคะขอความร่วมมือนะคะอย่าเพิ่งแจกสิ่งของนะคะรอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตานะคะมาเปิดปฐมฤกษ์ก่อนนะคะทุกท่าน และตอนนี้นะคะประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์น่าจะประมาณครึ่งจังหวัดนะคะตอนนี้อยู่ที่งานสมโภชหลักเมืองสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะขอให้ทุกท่านนะคะได้ รอนะคะหาที่นั่งรออีกสักครู่เดียวนะคะตอนนี้ยังมีรถสัญจรผ่านไปผ่านมาสำหรับวางสิ่งของโรงทานอยู่นะคะให้ทุกท่านนะคะได้หลบรถกันสักนิดนะคะ
คนเยอะมากเลยนะทุกคน
ของที่แต่ละโรงทานนำมามอบให้ทุกท่านในวันนี้นะคะมีค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะน่าจะเพียงพอสำหรับการแจกจ่ายให้กับทุกท่านนะคะ
แน่นหนัก นะคะ บรรยากาศนะคะงานโรงทาน นะคะ แจกก็จะเป็นหกโมงนะทุกคน นี่นะคะ
ค่ะทุกท่านคะ มารับฟังกำหนดการการจัดงานสมโภชหลักเมืองสุรินทร์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมา
ซึ่งในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วน
ชมบรรยากาศงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ก็ อยู่ สมโภชในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะทุกคน สวยงาม งานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ เนี่ยก็จะมีการ แจกทานนะบริจาคทานนะทุกคน
อ่า
โรงทาน
ค่ะ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ
หนึ่งร้อยกว่าโรงทานนะคะ
ซึ่งในวันนี้นะคะ ทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ ภายใต้การบริหารงานของท่านวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ ได้กำหนดจัดงานสมโภชศาลหลักเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ค่ะ ซึ่งในทุกๆปีนะคะ เราก็จะจัด งานสมโภชหลักเมืองนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมของทุกๆปีค่ะ
ค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมนะคะจัดงานสมโภชหลักเมืองสุรินทร์นะคะก็เพื่อเป็นการรำลึกนะคะถึงศาลหลักเมืองสุรินทร์นะคะการที่เรามีเสาหลักเมืองสุรินทร์นะคะซึ่งเป็นความ รวมจิตรวมใจของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะมาเป็นเวลากว่าร้อยปีนะคะ
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตา พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านมันธนาชื่นตาค่ะ
เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ เป็นช่วงๆนะทุกคนนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโรงทานนะคะ งานก็คงจะมาประมาณหกโมงนะทุกคน นะคะ บรรยากาศให้ชมกันนะคะ
ค่ะและในเวลา กำหนดการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ คณะผู้บริหารสมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลนะคะ และแขกผู้มี
ค่ะทุกคนก็ ตอนนี้ก็คนก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะคะ ก็ ท่านรองผู้ว่าก็มาถึงแล้วนะคะเนี่ยงานคนเริ่มมาเยอะกันแล้วนะคะ นั่นกันแล้วนะคะ หน้า ศาลหลักเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ งานสมโภชเสาหลักเมืองสุรินทร์นะคะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มเปิดงานกันแล้วนะคะ จุดนี้นะคะบริเวณหน้า ศาลหลักเมืองสุรินทร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสุรินทร์นะทุกคน เก็บให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันบรรยากาศนะคะ แล้วก็จะมีโรงทาน หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าโรงทานนะคะร้อยกว่าโรงทานมาให้ แจกจ่ายอาหารให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ไม่มีนางรำ จากโรงเรียน นี่นางรำนะคะน้องๆนางรำจากโรงเรียนนะคะ แอดมินเก็บบรรยากาศด้านหน้าให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันสักแปดนาทีนะคะ ก็จะเข้าไปทำพิธีด้านในนะคะทุกคน น้องๆนางรำนะคะนักเรียน นะคะ แล้วก็คุณเจ้าก็มาแล้วนะคะเริ่มมานะคะเข้ามาในพิธีแล้ว ก็มีทั้งพิธีฝ่ายสงฆ์นะคะ นี่นะคะ ทุกคน เก็บบรรยากาศเป็นช่วงๆให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เป็นหน้าที่ ทุกคน สวยงามนะ เก็บบรรยากาศนะคะก็เริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวก็เริ่มพิธีนะคะทุกคน หมายกำหนดการก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ตอนนี้ก็แจกของโรงทานไปก่อน บางเจ้าก็แจกกันแล้วนะคะทุกคนนะ อืม ก็จะมีบรรเลงดนตรีจากโรงเรียนสุราวิทยาคารนะคะ แอดมินจะบันทึกภาพไว้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันเป็นช่วงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปติดตามเป็นช่วง อี พี ที่สองนะคะในงานสมโภช เสาหลักเมืองสุรินทร์นะคะในวันที่ ยี่สิบ เอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะเพลิดเพลินกับเรา บ้างนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจกับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ